จบเพจ หมดเลยทุกช่อง
เนี่ยมันเข้าไปแล้วนะเนี่ยผมให้ดูจอนะ เนี่ย YouTube เนี่ย เนี่ยพี่ต้องเข้าไปเจอแบบเนี้ยเนี่ยในช่อง
อืม
YouTube เนี่ย
นี่จะเข้าทำมือถือเข้าไงอ่ะ มันเข้าเข้าช่องตัวเองไม่ได้เลย เห็นพี่หยิบคิดว่ามือไปโดนแล้วจอมันจะล้ม ตกใจ เดี๋ยวไปดู เราจะต้องลากสายชาร์จ ที่เราต้องซื้อคือสายชาร์จใช่ไหม
อืม สายไฟเหรอ
สายไฟ
มีมี
เราพี่มานั่งแล้วยังไม่มาเลย
มันมันหน่วงครับ มามาแล้วเห็นไหม
อืม ยังมาช้า มาช้ากว่าตัวจริงหาเฉยเลย เอาใส่ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ออนแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
ยังนะครับ
ออนแล้ว เขาจะเห็นเราไหมส่วนใหญ่เขาไลฟ์สดกันทาง เฟซบุ๊ก เด็
ตอนที่ ไข่ต้นอ่ะ
ออนบ้างไม่ออนบ้างไล่แขกมาก เข้าไม่ได้ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเวลาผมเล่นของผมนี่มันดูได้ในโทรศัพท์เลยนะนี่ เดี๋ยวนะ
พี่พยายามจะเข้าอยู่เนี่ย มีมีคนมายัง ยังไม่มีใครมา
มันอยู่สองคนแล้ว
ใครเนาะ ใครคะ คันจมูกจัง
บอกว่าเป็นการทดสอบก่อนนะพี่นะ
เป็นการทดสอบนะคะทดสอบการตั้งกล้อง ไลฟ์สดแต่นี่เป็น YouTube ทาง Facebook จริงๆแล้ว แฟนเพจพอกันเลยนะ เท่าๆกันเลยนะดัมเบลเท่ากันเลยนะ
ครับ
ทางเพจ ก็แปดพันกว่า ทางมันหลายเพจเกิน
อืม
ทางเฟซก็ห้าพัน ทาง YouTube ก็แปดพัน พี่เข้าไม่ได้
นี่ไง นี่ไง
พี่เข้า เป็นเจ้าของช่องปะ
ไม่ได้เป็น
เออถ้าไม่ได้เป็นอะเข้าได้ แต่เจ้าของช่องเข้าช่องตัวเองยังไม่ได้ เนี่ยเครื่องนี้เป็นเจ้าของช่องไง พี่พี่พี่ดูช่องพี่ดูได้
อืมอืม
เออดูดูตะแคงได้ด้วยนะ นี่พี่ดูไงถ้าพี่กดเข้าไป YouTube ช่องตัวเองเหรอ
อืม
ไม่ได้ติดตามตัวเองเลย
นี่เราใช้นี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูได้นะผมผม ผมเป็นเจ้าของไอ้ตัวเนี้ย ก็ดูได้
เดี๋ยว ลองเข้าดูก่อน วันนี้รายการพิเศษนะคะวันแรกทดสอบก่อน นั่งแค่คิดลูกเฉยเลย ได้แล้ว
อืม
เออได้แล้ว สตรีมมิ่งได้แล้ว เสร็จ เสียงชัดไหม นี่ต้องเอาเวลา เวลาส่งของให้ดูต้องส่งของพี่ไทยเอาไปดูดิ จริงๆแล้วอยู่ใน โซเชียลแปดปี นะคะ อยู่ในโซเชียลแปดปีมาคุยกันเล่นๆก่อน มันช้าเดี๋ยวถ้ามาดูนี่ปุ๊บเองคุยกันผ่านมาตั้งนานแล้วไอ้นี่พี่มา ก็มานั่งดูนี่ก็พูดไว้เช็ค เช็คไปเช็คมาหลง กี่คนไม่เนี่ยคนนี้เช็คคนไม่ได้ จำนวนคนดูเช็คไม่ได้เราจะนี้เราจะรู้ได้ไง ดูอยู่หนึ่งคนอ่าดูอยู่หนึ่งคนใครเนาะ ดูอยู่หนึ่งคนจะรู้ไหมว่าใคร ดูตรงไหนถึงจะรู้ว่าใคร บันทึก ไปยังหลังดูภายหลังบันทึกไปยังเพจแชร์สนใจไม่สนใจ ไม่ต้องแนะนำช่องอาจารย์ แนะนำดิ เหลือหนึ่ง รอแป๊บนึงนะคะ เสียงมันจะเสียงมันจะซ้อนกันเลยทีนี้ ไปดูอยู่ตรงไหนวะ เปิด หายไปเลย เมื่อกี้มันขึ้นมาเองแล้วนะ ผมไปจับจับภาพตอนที่ เคลียร์หน้า สองคนดู ถ้าเราปรับกล้องปุ๊บนี่มันก็จะไปตามนู้นแล้วแต่พี่จะทำอะไรอยู่นะ
ใช่
มันก็ไม่ได้ยินเสียง สองท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ต้องนั่งดูจอตรงนี้ วันนี้เรามาทดสอบ เดี๋ยวให้เขาเอาอินทผลัมขึ้นมาเนาะ ใครดูอยู่ข้างล่างมั้ง พี่เอาอินทผลัมให้หน่อย ห้องใหญ่ๆกลายเป็นแค่ไปขนาดเครื่องไม้เครื่องมือเพียบ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการไลฟ์สด เราพยายามจะทำตรงนี้เป็นสตูดิโอนะคะปกติเราจะนั่งเห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์ เอาเอาเอาสินค้ามา วันนี้คือเราจะพิเศษในการเปิดช่องเนาะก็ช่องเดิมนี่แหละแต่ว่าเป็นการ มานั่งคุยกันมาขายของ นะคะมาไลฟ์สดขายของ ตลาด ตลาดก็ หลายๆตลาดเป็นสาเหตุของโควิด ประเทศแทบจะล็อกดาวน์ นะคะทีนี้เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมาติดตามกัน ทางโซเชียลมันก็อยู่ที่อย่าง ขออนุญาตกล่าวถึงคุณพิมพ์ริพายนะคะซึ่งเป็นแม่ค้าที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยที่ขายทางโซเชียลนะคะก็น่าสนใจนะคะ story สินค้าอะไรต่างๆน่าสนใจเป็นต้องศึกษาเราก็ต้องหันกลับมาดูตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ไลฟ์สด ขายของในโซเชียลมาแปดปีไม่เป็น <laughs> ไปหลัง แต่ก็ คนละแนวกันนะคะเราไปในแนวเกษตรนะคะลงพื้นที่ไปปลูกแต่ละจังหวัดก็ไลฟ์สดบ้างทำเป็นคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ก็คือเขาทำอย่างต่อเนื่องนะคะเราเหนื่อยเราก็พักนึกขึ้นอยากจะทำเราก็ไปนะคะ เราขาดความต่อเนื่องขาดความต่อเนื่องตอนนี้ก็คือเราก็จะพยายามมา หนึ่งในช่องนี้นะคะเป็นช่องทางการเกษตรผลผลิตทางการเกษตร อาจจะขอแจมอย่างอื่นบ้างเพราะถ้าเกิดจะไลฟ์สดกันทุกวันเนี่ยมันก็จะต้องมีหาสินค้าอื่นเข้ามาช่วยนะคะที่เป็นประโยชน์นะคะ หลักๆเลยทางช่องเราก็จะเป็นอินทผลัมนะคะเป็นอินทผลัม ไม่น่าตื่นเต้นหรอก จะร้อง <laughs> ร้องรำทำเพลงเต้นไปด่าไป <laughs> ก็ไม่ใช่ character ของเรานะคะไม่ไม่ไม่ใช่แนว ค่ะค่ะ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาธรรมชาติธรรมชาติเนาะผู้เฒ่าไลฟ์สด นี่นะคะ อินทผลัม จากปาเลสไตน์นะคะจากปาเลสไตน์ นี่นะคะอินทผลัมจากปาเลสไตน์ แล้วก็เอา สมบัติพระสถานเราลงซะก่อน นะคะ นี่ก็ ไม่ไม่ไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะคะหลายขนาด เดี๋ยวก่อน จากกล่องแม่เลย จากปาเลสไตน์นะคะนำเข้านะคะ อ่าโอเค เห็นนะ เดี๋ยวจะตั้งไว้ข้างๆอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหม ไม่เห็นโลโก้ โอ้ลูกใหญ่ยาวเจ็ดเมตรศอกนะคะ ห้ากิโลนะคะเนี่ย ห้ากิโล นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวย ขออนุญาต ให้ดูเนื้อ ไหนตัวไหน ตัวนี้ นะคะ ไม่ถึง ไม่ถึงค่ะต้องต้องมีคนคอยยืนซูม ตัวเองตัวนี้พี่นั่งนี้แต่ถ้าหันมาทางนี้ปุ๊บมันจะต้องมีคนคอยยืนซูมให้เห็นเนื้อ ต้องซูม นะคะจากปาเลสไตน์นะคะ ไปด้วยตัวเอง เดี๋ยววันหลังเราจะมีภาพกลับไปตอนที่เราไปปาเลสไตน์นะคะ ส่วนนี้ ได้ไปเยี่ยมชมนะคะแล้วไปด้วยตัวเอง จะเป็นงานเป็นการเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราทดสอบเนี่ย
สองขายเลย
ทดสอบนะ
ขายเลยตรงนี้
ทดสอบก็ขายเลยนะ ขายเลย ใครสนใจ นะคะ เนื้อหนึบนะคะเนื้อหนึบ เจ็ดเมตรศอก อันนี้ไม่ใส่ถุงมือนะคะไว้กินเอง เห็นไหมคะ ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่แน่นนะคะแน่น ติดราคามายัง ต้องให้ติดราคาขึ้นมาแล้ว วันนี้นะคะถ้าจะขอราคาส่งซึ่งไม่เคยมีมาเลย สำหรับไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ทักมาภายในวันนี้เท่านั้นเพราะว่าการทักมาแต่ละครั้งจะมี เอ่อ YouTube นี่มันเข้ามามันไม่ดูดนะเนาะ มันยังไม่มีระบบดูดเลยยังไม่มีอะไรแต่ก็พิเศษสำหรับคนที่ติดตามนะคะถ้าสนใจ นะคะเม็ดเม็ดใหญ่ไซส์ใหญ่ ขนาดนี้นะคะ เม็ดจูนเนื้อแน่นจากประเทศปาเลสไตน์ตามกล่องเนี่ยนะคะ แล้วก็ ขนาดครึ่งกิโล ขนาดครึ่งกิโล หนึ่งกิโล นะคะหนึ่งกิโล ในห้างนะคะไซส์นี้นี่นี่หนึ่งกิโลนะคะเยอะมากนะคะหนึ่งพันกรัมนะคะหนึ่งกิโลนะคะ ยังไม่ชินกับกล้องนะคะยังไม่ชินกับกล้องปกติแล้วเราจะตื้ออยู่แค่หน้าจอสำหรับมือถือทีนี้มันเป็นกล้องใหญ่ ต้อง มองกล้องให้เป็น มองกล้องแล้วถามว่ามองดูอยู่เป็นยังไง ทดสอบนะคะทดสอบยังไม่ชินกับกล้องนะคะยังไม่ชินกับกล้องแล้วก็ยังไม่ชินทิศทางตอนนี้มีกล้องสองตัวก็ยังไม่รู้เอออย่างตัวนี้ลองขอดูตัวนี้ซิ มันจะต่ำไปเนี่ยมันมองไม่เห็นได้ป่ะ อืม สำหรับตัวนี้จะกลับมาดูให้ดูสินค้าเนี่ยนะคะ โอเค ใช่ไหม อ่านะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้อ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แล้ว เนี่ยมือไม้ต้องไปทำมาใหม่เลยนะเนี่ย เพราะว่าไปปลูกต้นมานะคะไปโกยดินมานะคะเนี่ย ใหญ่มากแห้งนะคะแห้งสนิทนะคะแห้ง นุ่มอร่อยนะคะเนื้อนุ่มอร่อยรับประกันเลย นะคะจากประเทศปาเลสไตน์ สำหรับเปิดร้านวันนี้นะคะ มีขายเท่าทุนกับขายขาดทุน <laughs> ไม่มีกำไรนะคะจะสำหรับสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะเหมา ถ้าเหมาเป็นตันนะคะ ถ้าเหมาเป็นตันเลยนะคะ ราคา นะคะถ้าเหมาเป็นตันหรือเหมาเป็นร้อยกิโลนะคะหนึ่งร้อยกิโลนะคะหนึ่งร้อยกิโล นะคะครั้งละหนึ่งร้อยกิโลจะปล่อยที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทห้ากิโลกล่องใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นตกเท่าไหร่นะหนึ่งกล่องห้ากิโล สามร้อยห้าสิบปกตินะคะปกติกิโลละห้าร้อยนะคะกิโลละห้าร้อยแล้วในห้างเนี่ยขายกันกิโลละพันกิโลละพันสอง ในห้างยังขายอยู่ที่กิโลละพันละพันสองนะคะ ห้าร้อยบาทนี่คือในราคาโซเชียลที่เขาขายกันสำหรับสายพันธุ์แม่จูน บางรายการนะคะครึ่งกิโลนะคะบางรายการครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนะคะขายสองร้อยเก้าสิบบาท ครึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เท่าสองร้อยเก้าสิบบาทครึ่งโลนะคะ ก็เท่ากับเกือบหกร้อยกว่าบาทนะคะกิโลเกือบหกร้อยกว่าบาทใช่ไหมห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเหมายกนะคะคือสามร้อย ตัวนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาท นะคะต่อกิโลนะคะแต่ต้องสั่งหนึ่งร้อยโลขึ้นนะคะยกลังไปเพราะมันมีถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีค่าแรง นะคะ อันนี้กล่อง เขาไม่ได้ทำน้ำหนักมาให้พี่ นะให้ตีน้ำหนักมาหนึ่งกิโลตรงนี้นะคะหนึ่งกิโลตรงนี้นะคะ กิโลละ พิเศษสุดๆแล้วนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะสี่ร้อยห้าสิบเฉพาะวันนี้ถ้าเอาเป็นกิโลแบบนี้นะคะเป็นกิโลแบบนี้เฉพาะวันนี้นะคะ สี่ร้อยนะคะขอแค่สี่ร้อยหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นครึ่งโลถ้าท่านสั่งครึ่งกิโลคือสองร้อยบาทนะคะครึ่งกิโลสองร้อยบาทสายพันธุ์เมจูนนะคะ ครึ่งกิโลสองร้อยบาท อ่าแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แพ็คให้แล้วเรียบร้อยอบแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าครึ่งกิโลสองร้อยบาทนะคะ จดไว้ให้ด้วยนะคะครึ่งกิโลสองร้อยบาทสั่งได้เลยนะคะวันนี้เป็นการทดลองเฉพาะ วันนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้น นะสำหรับสายพันธุ์เมจูน อยู่สองคนใครบ้างเนาะ คือจะไม่ชินเนาะไม่ชินไม่ชินกับไม่ชินกับกล้องแล้วก็ไม่ชินที่จะมองเห็น เดี๋ยวขอขยับไปอีกนิดนึงไม่ชินกับการมองไม่เห็นแบบ แฟนเพจนะคะปกติแล้วเราจะเห็นแฟนเพจแล้วก็จะได้อ่านไลค์นะคะได้อ่านไลค์กันว่าใครพูดยังไงแต่ถ้าเป็น Facebook นะคะเป็นเพจนะคะเราก็จะสามารถเข้าไปอ่านได้อันนี้เป็น YouTube ก็ทดลองดูอันนี้วันนี้วันนี้ทดลองนะคะอย่าถือสากันนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะ ชิมสายพันธุ์เมจูนก็ ทักเข้ามาได้นะคะทักเข้ามาได้ สำหรับวันนี้นะคะราคาพิเศษนะคะ ปกติแล้วเนี่ยติดตามกันอยู่ เจ็ดแปดพัน คนนะ แต่วันนี้จะน้อยมากนะคะ ถ้าเรา ลอง ขอเวลาอีกสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาใหม่ เนาะเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาใหม่นะคะ ขอติดราคาติดอะไรให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ทดลองกล้องทดลองอมุมกล้องมุมนี้มุมนี้เราเรายังไม่ชินนะคะยังไม่ใช่มืออาชีพอันนี้ถือว่าเพื่อนๆกันนะคะเพื่อนๆกันที่ติดตามมันอยู่ในนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งเรามาพบกันค่ะ โอเค